สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้าเมื่อนี้ก็โสหอยคือเก่าเลยจ้ะเป็นมือที่สองที่สามเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงงัวไปน้ำโสหอยไปน้ำเนาะจ้ะ อยู่หน้าเจ้าของเองเลยจ้ะอยู่ริมห้องเนาะจ้ะ มามาส่งน้ำยายเนาะจ้ะคอยขูดคอยไทยไปสิละจ้ะมาจ้ะมาลุ่นจ้ะ ว่านก็ย่ายก็โศกจ้ะ เป็นหอยจูบจ้ะ ตัวนี้เป็นหอยกระต่ายจ้ะ เป็นหอยกาบจ้ะพี่น้องเอาบ่ทุกหอยแล้วเนาะจ้ะ พอเขียดเอาเขียดพอหอยเอาหอยพอปูเอาปูเนาะจ้ะพี่น้อง หากินยากจ้ะพี่น้อง จ้ะ ก็เคลียร์ก็ไทยไปจ้ะเลี้ยงงัวไปน้ำจ้ะพี่น้อง ได้ก็บ่ได้เอาขากล่องมาเด้อจ้ะก็เสียนี่จ้ะ จ้ะ ได้ก็สิบ่ได้เบิ่งบ่ทุตอนละจ้ะสุกเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ก็สิบ่ได้เบิ่งบ่ทุตอนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แก้วสิละจ้ะ ตามห้องเด้อจ้ะ มีงัวไปนำจ้ะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาจักเฮ็ดหยังเนาะจ้ะกระโศกให้พี่น้องเบิ่งละจ้ะ เข้าป่าก็บ่ได้ละจ้ะพี่น้อง ยายก็อยากไปใส่ตุ่มอยู่จ้ะไปบ่ได้จ้ะ มีผู้เลี้ยงงัวจ้ะ ยายก็ติดธุระ คือสุดเทื่อตามาเลี้ยงให้ยายก็ได้ไปเนาะจ้ะ คอย ก็เฮ็ดแห้งกับซับเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง หลายตัวน้อยเน่าเพิ่นเด้จ้ะ จ้ะ ยายก็จะบ่ได้เบิ่งบ่สุตอนเด้อจ้ะสูเพราะว่ายายก็ลัดงัวไปนำจ้ะ หอยกระต่ายจ้ะ มื้อนี้ยายสิเอาแต่หอยกระต่ายจ้ะ กับหอยจูบเนาะจ้ะ ถูกน้ำห้องจ้ะ แบตกระสบดแจ็คจะได้ยาวทำได้เนาะจ้ะพี่เนาะ ไปทำได้ก็ทำนั่นแล้วเนาะจ้ะ ลืมยายลืมสัตว์แบตมาจ้ะเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ พอหอยยังเอาหอยนั่นนะจ้ะพี่เนาะ หอยตายก็ตายนะ ครับ ถูกลัดงัวจ้ะพี่น้อง เป็นหอยกาบจ้ะ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ได้เบิ่งคักกะลีได้อจ้ะพี่น้อง ก็ถึงหน่วยเนาเพิ่นเอาไปใส่กันมันก็เน่าเนาะจ้ะ จะเป็นหอยกระต่ายจ้ะ จ้ะ สองนุ่งยางเพิ่นไปสูกเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้ตั้งใจไปสูกก็เลี้ยงงัวไปนำสูกไปนำจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิได้เน้นสูกหอยแหละจ้ะเพราะว่ายายบ่ได้เข้าป่าเนาะจ้ะ หมูแดงก็หลายจ้ะพี่น้อง ถุงนั้นก็จูดจ้ะ หมุนคักหมุนแน่เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ หมุนคัก เดี๋ยวงัวไปน้ำโสไปน้ำจ้ะ โอ้ยหมูแดงกระหลาย ครบใหญ่ขนาด หมูแดงน้ำหอมหลายหลาย เงือไปไงบ้านไหนจ้ะพี่น้อง มันหกจากถูกน้ำหองจากหมูแดงกระหลายจ้ะพี่น้อง ตางัวถิ่มนะพี่น้องเอ้ย ข้าโศกหอย โอ้ยหมุนแดงจ้ะพี่น้องตายตายตาย ตามมาห้างมัน เอาออกก่อนยาย ตายแล้ว สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้าเมื่อนี้ก็โสหอยคือเก่าเลยจ้าเป็นมือที่สองที่สามเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าเลี้ยงงัวไปน้ำโสหอยไปน้ำเนาะจ้า อยู่หน้าเจ้าของเองเลยจ้าอยู่ริมห้องเนาะจ้า มามาส่งน้ำยายเนาะจ้าคอยขูดคอยไทยไปสิละจ้ามาจ้ามาลุ่นจ้า ว่านก็ได้ก็โศกจ้า เป็นหอยจูบจ้ะ ตัวนี้เป็นหอยกระต่ายจ้ะ เป็นหอยกาบจ้ะพี่น้องเอาบ่ทุกหอยแล้วเนาะจ้ะ พอเขียดเอาเขียดพอหอยเอาหอยพอปูเอาปูเนาะจ้ะพี่น้อง หากินยากจ้ะพี่น้อง จ้ะ ก็เคลียร์ก็ไทยไปจ้ะเลี้ยงงัวไปน้ำจ้ะพี่น้อง ได้ก็บ่ได้เอาขากล่องมาเด้อจ้ะก็สิอันนี้จ้ะ จ้ะ ได้ก็จะบ่ได้เบิ่งวัตถุตอนละจ้ะสุกเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็จะบ่ได้ให้เบิ่งเบิดสุตอนแหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเอาสิละจ้ะ ตามห้องเด้อจ้ะ ถึงงัวไปนำจ้ะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาจักเฮ็ดหยังเนาะจ้ะกระโศกให้พี่น้องเบิ่งละจ้ะ เข้าป่าก็บ่ได้ละจ้ะพี่น้อง ยายก็อยากไปใส่ตุ่มอยู่จ้ะไปบ่ได้จ้ะ มีผู้เลี้ยงงัวจ้ะ ยายก็ติดธุระ คือสุดเทื่อตามาเลี้ยงให้ยายก็ได้ไปเนาะจ้ะ คอย ก็เฮ็ดแห้งกับซับเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง หลายตัวน้อยเน่าเพิ่นเด้จ้ะ จ้ะ ยายก็จะบ่ได้เบิ่งเบิดสุตอนเด้อจ้ะสูเพราะว่ายายก็ลัดงัวไปนำจ้ะ หอยกระต่ายจ้ะ มื้อนี้ยายสิเอาแต่หอยกระต่ายจ้ะ กับหอยจูบเนาะจ้ะ ถูกน้ำห้องจ้ะ แบตกระสิบดจักสิได้ยาวซำใดเนาะจ้ะพี่เนาะ ได้ซำใดก็ซำนั้นแล้วเนาะจ้ะ ลืมยายลืมสัตว์แบตมาจ้ะเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ พอหอยหยังเอาหอยนั่นนะจ้ะพี่เนาะ หอยตายกระต่าย ครับ โจกลัดงัวจ้ะพี่น้อง เป็นหอยกาบจ้ะ แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ไล่เบิ่งคักกะลีเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ถึงหน่วยเนาเพิ่นเอาไปใส่กันมันก็เน่าเนาะจ้ะ จะเป็นหอยกระต่ายจ้ะ จ้ะ สองนุ่งยางเพิ่นไปสูกเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้ตั้งใจไปสูกก็เลี้ยงงัวไปนำสูกไปนำจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิได้เน้นสูกหอยแหละจ้ะเพราะว่ายายบ่ได้เข้าป่าเนาะจ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้าจ้าเยี่ยมพาลอจ้ะ มันก็พอได้ออมอยู่จ้ะเป็นหอยจูบหอยรวมๆแล้วเนาะจ้ะหอยกระต่ายแน่หอยกาบแน่ เป็นหอยรวมๆจ้ะ หอยจูบก็เป็นหอยตาแดงเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ หน่วยบ่ใหญ่แต่อ้วนจ้ะเห็นบ่แล้วนี่ นี่จะเป็นหอยจูบจ้ะ เต็มจุบุเป็นหอยของง่ายเนาะจ้ะโชกอยู่ข้างห้องจ้ะเลี้ยงงัวไปน้ำจ้ะเห็นบ่จ้ะงัวใหญ่ เห็นบ่จ้ะดังปิ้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 งยายก็อยู่ห้องเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะ พาไว้คลิปใหม่ในเด้อจ้ะมื้อนี้จ้ะโสหอยคือเก่าละจ้ะเมื่อวานก็โสหอยมื้อนี้ก็โสหอยเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า หมูแดงกระไรจ้ะพี่น้อง ถุงนั้นก็โจดจ้ะ หมุนคักหมุนแน่แล้วพี่น้อง นี่จ้ะ หมุนคัก เดี๋ยวงวดไปน้ำโสไปน้ำจ้ะ โอ้ยหมูแดงกระไรครบใหญ่ขนาด หมูแดงน้ำหอมหลายหลาย งัวเป็นไงบ้านไหนจ้ะพี่น้อง มันหกจากถูกน้ำหองจากหมูแดงกระไรจ้ะพี่น้อง ปลางัวถิ่มนะพี่น้องเอ้ย ข้าโศกหอย โอ้ยหมุนแดงจ้ะพี่น้องตายตายตาย ตามมาห้างมัน เอาออกกันยะ ตายแล้ว สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้าจ้าเยี่ยมพาลอจ้ะ มันก็พอได้ออมอยู่จ้ะเป็นหอยจูบหอยรวมๆแล้วเนาะจ้ะหอยกระต่ายแน่หอยกาบแน่ เป็นหอยรวมๆจ้ะ หอยจูบก็เป็นหอยตาแดงเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ หน่วยบ่ใหญ่แต่อ้วนจ้ะเห็นบ่แล้วนี่ นี่จะแม่นหอยจูบจ้ะ เต็มจุบุเป็นหอยเขาง่ายเนาะจ้ะโชกอยู่ข้างห้องจ้ะเลี้ยงงัวไปน้ำจ้ะเห็นบ่จ้ะงัวใหญ่ ว่าจ้ะดังปิ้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 งยายก็อยู่ห้องเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะ พาไว้คลิปใหม่ในเด้อจ้ะมื้อนี้จ้ะโสหอยคือเก่าละจ้ะเมื่อวานก็โสหอยมื้อนี้ก็โสหอยเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า